มาค่ะนี่ก็จะเป็นคืนแรกนะคะของการมาร์กหน้าด้วย น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งแล้วก็มะนาวนะคะ เราจะมาดูกันว่า เจ็ด วันแล้วทำการมาร์กเจ็ดวันแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันแรกนะคะ นี่คือวันแรกนะคะครูแอ๋วก็เลือกใช้เป็นน้ำผึ้งดอยคำนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำผึ้งเกสรดอกลำไยตัวนี้นะคะ ซื้อมาขวดใหญ่เลยเพราะว่าใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นสูตรอื่นนะคะ แล้วก็กินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา อ่ะนิดหน่อยเนาะ นิดหน่อยนิดหน่อย เราก็จะทำเป็นสูตรน้ำผึ้งมะนาวหยดสองหยดก็พอ อ่า ตัวมะนาวเขามีวิตามินซีอยู่แล้ว เขาจะช่วยในเรื่องของหน้าขาวนะ เดี๋ยวเราก็ มาดูกันนะว่า มาร์กหน้าแล้ว เจ็ดวันมันจะเป็นยังไงนะคะ หอมเลยอ่ะ กินได้ไหม เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเช็ดหน้า อันนี้คือล้างหน้ามาใหม่ๆนะคะ ล้างหน้ามาใหม่ๆ มันก็จะเป็นแบบมีความเป็นแบบเหนียวๆ อย่าให้หน้าฝืดนะคะทุกคน ถ้าหน้าฝืดอ่ะ มันจะแบบ ทำการลูบยากนะคะ แบบเช็ดหน้าให้พอแบบหมาดๆนิดนึงนะคะ หน้าผากด้วย นี่ลูบไล้เสร็จทั่วใบหน้าแล้วนะคะ เราก็จะทำการ พอกหน้าด้วยสูตรน้ำผึ้งมะนาวนี้ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างหน้าออกนะคะ เดี๋ยวก็จะตัดคลิปไปตอนที่ล้างหน้าเลยนะคะ นี่ก็ล้างหน้ามาแล้วนะคะ ความแตกต่างที่ได้วันนี้วันแรกก็รู้สึกว่ามีแบบนิดนึงนะคะ หน้าก็แบบมีความแบบตอนล้างอ่ะ มันก็ยังเป็นแบบเหนียวเหนียวหนืดหนืดนะคะ ของการมาร์กน้ำผึ้งมะนาวอยู่นะคะ แล้วก็ จะบอกว่ายังไงอ่ะ ความแตกต่างที่ได้รับมันมีแค่นิดเดียวเองนะคะ เพราะว่าวันนี้มันก็เป็นวันแรกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาแบบ ซับหน้ากันก่อนนะคะ มันก็ยังไม่ได้มีแบบแตกต่างอะไรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็รอดูวันที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แล้วค่อยดูกันอีกทีเนาะเดี๋ยวว่าวันนี้น่ะจะขอตัวนอนแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่สองของการมาร์กหน้าด้วยน้ำผึ้งมะนาวนะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะ เดี๋ยวตัดไปเจอกันวันที่สองพรุ่งนี้เลยนะคะ เจอกันวันที่สองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มมาร์กกันเลยนะคะ น้ำผึ้งมะนาวค่ะ ล้างหน้าให้สะอาดเหมือนเดิมนะคะ หน้าแห้งแล้วอ่ะทุกคน วันที่สามแล้วนะคะ เรามาลุยกันเลย มาร์กหน้าด้วยน้ำผึ้งมะนาว โอเคค่ะทุกคนค่ะก็ครบเจ็ดวันกันไปแล้วนะคะสำหรับการมาร์กหน้าของครูแอ๋วนะคะครบเจ็ดวันไปแล้วมาร์กหน้าด้วยน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งมะนาวนะคะเป็นสูตรที่ใช้เวลามาร์กติดต่อกันเจ็ดวันนะคะเพราะว่าอยากรู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงแล้วก็วันนี้นะคะครูแอ๋วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าผลลัพธ์ที่ครูแอ๋วได้มันมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะที่ได้ในการมาร์กหน้าด้วยสูตรน้ำผึ้งมะนาวนี้บอกเลยว่าแนะนำสำหรับสาวๆที่มีผิวแห้งนะคะบอกเลยว่าน้ำผึ้งเขามีส่วนไปช่วยเติมเต็มให้ผิวของเราน่ะดูอิ่มน้ำนะคะดูแบบมี ผิวมีความชุ่มชื่นขึ้นน่ะทุกคนคือแบบเป็นคนที่แบบผิวหน้าแห้งนะคะแล้วก็มาร์กหน้าเจ็ดวันเนี้ยรู้สึกว่ามัน มันมีความแตกต่างนะคะในเรื่องของการผิวแห้งกลับมามีความชุ่มชื่นได้นะคะ นี่รู้อย่างเงี้ยคือแบบ ลองทำตั้งนานแล้วนะคะต่อมานะคะก็จะได้ในส่วนของการแบบ ลดความอักเสบของสิวนั่นเองนะคะคือครูแอ๋วคือแบบชอบเป็นมีสิวอักเสบบริเวณหัวคิ้วซึ่งจะบอกในทุกๆคลิปเลยว่าเป็นเป็นคนชอบมีสิวบริเวณหัวคิ้วแล้วก็ใต้คางอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำผึ้งนะคะเขามีส่วนไปช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะได้ดีมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีการลบรอยด้วยนะคะและส่วนที่สามนะคะครูแอ๋วก็จะได้ในเรื่องของความนุ่มนะคะความนุ่มความเด้งนะคะก็สรุปก็มีประมาณสามข้อนี้นะคะข้อแรกก็จะเป็นในเรื่องของผิวแห้งกลับมาชุ่มชื่นนะคะส่วนที่สองก็จะได้ในเรื่องของการลด การเป็นสิวอักเสบนะคะส่วนที่สามก็จะได้ในเรื่องของความความนุ่มความเด้งนะคะแต่ว่าเรื่องของความขาวใสเนี้ยยังแบบ ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่ก็ถือซะว่าเราแบบได้ลองทำแล้วแล้วก็ถือว่าแบบเราเติมอาหารผิววิตามินให้ผิวแล้วกันนะคะถึงมันจะไม่ได้เรื่องในแบบเรื่องของการขาวใสนะคะอย่างน้อยๆก็คือผิวเรามันจะสุขภาพดีนะคะด้วยตัวช่วยจากน้ำผึ้งนั่นเองนะคะยังไงก็ให้ทุกคนนะคะไปลองทำกันดูนะคะหรือทุกคนมีสูตรอะไรนะคะที่เกี่ยวกับน้ำผึ้งแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราแบบ ขาวกระจ่างใสก็สามารถคอมเมนต์มาบอกครูแอ๋วได้แนะนำด้วยนะคะยังไงก็แบบอยากให้ทุกคนนะคะลองไปทำกันดูนะคะเพราะว่าช่วงนี้ครูแอ๋วแบบมีกิจกรรม adventure เพราะว่าย้ายมาอยู่บ้านสวนแล้วแล้วก็การดูแลผิวก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า ดูแลบ่อยขึ้นนะคะเพราะว่าตากแดดตลอดนะคะทุกคนเดี๋ยวไงก็ เจอกันคลิปหน้านะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะเพราะว่าครูแอ๋วได้ทดลองทำให้ดูแล้วนะคะเจ็ดวันนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ